มา มื้อนี้จะเปิด ICON <laughs> เปิดการ์ดรอไปก่อนมึงเกิด <laughs> อ้าว อะไรกันครับเนี่ย เดือน โอ้ <laughs> โอ้ มึงได้การ์ดเดือนนี่ เอ้า ซื้อหยัง อ่ะ ตัวจริงอะ ICON คงว่าได้ตัวหยัง ฮะ ซีแมนอยู่บ่ <laughs> ซีแมนอยู่ ไป ไป จังหวะนี้ จังได๋ เอ้า ปีหยัง อู้ ไอ้เหี้ย โอ้ ไอ้สัตว์ แฟรงค์ แลมพาร์ด ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ <laughs> โอ้ สัตว์เหี้ยมาเต็มเลยครับ พ่อเกมแม่ง มาครับ มื้อนี้จะมาตีบวกหกกันนะครับ ตีบวกหกเปเล่ครับ ปี NHD มึงกดบ่ ฮะ
ติดอยู่บ่
โอ้ มากดให้แหน่ กูอยากติดนี่ มากดให้กูเบิ่งแหน่
เฮ้ย นี่กูคือบ่ตรงวะ
เออ ก็มึงบ่จัดให้ เออ เปิดการ์ด เดี๋ยวกูก็มาตีบวกต่อนี่นะ ไป ถ้ากูเอาไปขายกูได้โตมาตีบวกหลาย
แตก
<laughs> อีหลีติ โอ้ย เอ้ย อ่ะ 1 นาทีพอดีไป